สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนมื้อนี้บักเด็ดเพ็ชรสาระดี Channel นะครับจะพาพี่น้องมาเยี่ยมชม ปราสาทหินพนมรุ้งครับ ก่อนขึ้นครับก็ซื้อตั๋วก่อนครับพี่น้อง หลังจากซื้อตั๋วแล้วนะครับ ผมสิพาพี่น้องมาขึ้นตรงบันไดต้นทางนะครับ เป็นบันไดขั้นแรกก่อนจะขึ้นของตัวปราสาทครับ สำหรับทางขึ้นนะครับก็จะค่อนข้างที่จะสูงชันนะครับ และก็บันไดแต่ละก้าวนะครับค่อนข้างสิก้าวยาวจังหน่อย ทางเส้นนี้อาจจะบ่เหมาะกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ผู้ที่สูงอายุในการเดินทางขึ้นนะครับ เพราะว่า มันเป็นทางที่สูงชันนะครับ ยิ่งย่างขึ้นไปก็ยิ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆครับพี่น้องเพราะว่าเป็นทางสูงชันขึ้นไปฮอดโตปราสาทพุ่นนะครับ พอขึ้นมาฮอดสักพักหนึ่งครับเฮาก็สิมา พักเมื่อยก่อนครับที่ศาลศาลารูปกากบาทนะครับพี่น้อง ศาลศาลารูปกากบาทนะครับก็มาพักอาศัยร่มเงาต้นไม้สักพักหนึ่งเพราะว่าย่างขึ้นมาไกลเติบนะครับ เมื่อยหลายพี่น้อง ก็แนะนำพี่น้องนะครับ ผู้ใดมาก็พยายามเอาร่มมานำแน่แล้วก็เอาน้ำขึ้นมานำครับพี่น้อง เพราะว่าข้างบนนี่ทางที่ย่างนี่บ่มีการขายน้ำนะครับ เอาน้ำมากินครับพี่น้องตากแดดร้อนแห้ง นะครับสำหรับเดือนเมษายนร้อนครับพี่น้อง ขึ้นไปเรื่อยๆพิจากด้านหน้าของผมนี่พี่น้องเห็นว่ามันสูงชันเด้ นะครับค่อนข้างที่สูงชันนะครับ ก็จะบ่เหมาะกับผู้หลักผู้ใหญ่ปานใด นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับวัยรุ่นหนุ่มสาวผู้ที่มีแห้งหลายก็สามารถย่างขึ้นไปได้ครับ ตัวนี้นะครับบันไดแต่ละขั้นแต่ละ ตำแหน่งนะครับจะมีความสวยสดงดงาม ตามสเต็ปของมันนะครับ ตามขั้นบันไดนะครับ แต่ละหม่องก็จะมีที่พักอาศัย นั่งเซาห่มเซาแดดก่อนครับพี่น้องเพราะมันร้อนแห้ง ย่างขึ้นไปครับย่างไปต่อเลย ขึ้นไปต่อเลยครับใกล้สิฮอดแล้วครับพี่น้องใกล้สิฮอดตัวปราสาทแล้วครับผม เอาละครับวันนี้มาฮอดตัวปราสาทแล้วครับนะครับ ถึงตัวปราสาทพนมรุ้งแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปย่าง รอบกำแพงนะครับ ย่างรอบกำแพงตัวปราสาทนะครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องย่างไปรอบๆเบิ่งครับว่าความสวยงามของตัวปราสาท ยังงามอยู่ส่ำใดครับพี่น้อง แล้วก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งว่า ทางที่ผมบอกว่าสำหรับคนเฒ่าคนแก่พ่อแม่พี่น้อง ที่บ่สามารถใช้เหือแฮงในการเดินทาง จากบันไดขั้นที่หนึ่งขึ้นมาได้นะครับ ก็มีทางลัดได้พี่น้อง มีทางลัดขึ้นมาตรงประตูที่3ครับ เพราะว่าหยังรถสามารถขึ้นมาจอดด้านหลังของตัวปราสาทได้ และก็ผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮาสามารถย่างขึ้นมาได้เลยครับบ่ต้องย่างไกล อยู่ใกล้ๆครับ มีลานจอดรถอยู่ด้านหลังครับ แต่ละมุมของตัวปราสาทนะครับจะมีความสวยสดงดงามแตกต่างกันครับพี่น้อง บางคนเห็นแต่ในรูปนะครับ เห็นแต่ในวิดีโอ แต่ก็อยากให้พี่น้องมาสัมผัสของจริงครับ ของจริงว่ามันสิสวยสดงดงามส่ำใดนะครับ นี่ผมพยายามถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับ รอบตัวปราสาทรอบๆตั้งแต่จุดแรกนะครับ สำหรับการเดินทางนะครับก็ อย่างที่ผมบอกนะครับสามารถขึ้นได้สองทางนะครับ ขันบ่ อยากย่างไกลนะครับก็ใช้ ประตูที่3ครับ เดี๋ยวย่างรอบตัวปราสาทไปครับก็จะเห็นประตูที่3ครับพี่น้อง นะครับจะมีรถขึ้นมาจอดในลานจอดรถเลยนะครับ สำหรับผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮานะครับคันแม่นว่าอยากมาเยี่ยมชมตัวปราสาทภายในนะครับก็สามารถจอดรถแล้วก็ย่างขึ้นมานะครับ โดยที่บ่ต้องใช้แฮงหลายครับพี่น้องย่างแป๊บเดียวก็ฮอดตัวปราสาทแล้วครับ ปราสาทฝั่งนี้นะครับถ้าเรามองไปอย่างสวยสดงดงามนะครับมองข้ามกำแพงนะครับจะเห็นยอดปราสาทสวยแห้งครับผม เอาละครับย่างชมปราสาทอีกหน่อยนะครับด้านข้างอีกหน่อยก็สิไปฮอดหม่องลานจอดรถแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวไปฮอดลานจอดรถแล้วก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่าหม่องจอดรถเป็นจังไดครับที่ผมว่านะครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง นะครับประตูตรงนี้นะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นลานจอดรถครับ นี่ครับทางขึ้นประตู3ครับพี่น้องรถสามารถขึ้นมาจอดนี่ได้เลยครับก็แค่ย่างขึ้นมาซ้ำนี่ก็ฮอดตัวปราสาทแล้วครับ สมัยก่อนบางคนนะครับเอารถขึ้นมาฮอดประตูที่3นี่เพิ่นบอกว่าโอ้ยอันปราสาทหินพนมรุ้งนะครับผู้ใดว่าสูงสูงบ่เห็นสูงเลยเพิ่นว่า เพราะว่าหยังเพิ่นเอารถมาจอดด้านหลังครับคันไปจอดคือผมครับจอดตั้งแต่ประตูแรกจนฮอดตัวปราสาทนะครับ พี่น้องเอ้ย แห้งมีสำใดก็เบิดครับ สำหรับอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งนะครับเป็นปราสาทหินเก่าแก่ที่สร้างขึ้นจากหินทรายสีชมพูเป็นส่วนใหญ่ครับ ตั้งอยู่บนภูเขาไฟเก่าครับที่ดับสนิทไปแล้วนะครับ อยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับซึ่งเป็นบริเวณนี้นะครับในอดีตนะครับเป็นสถานที่ที่อุดมสมบูรณ์นะครับก็จะเฮ็ดให้ มีการมาอยู่ร่วมกันนะครับเป็นกลุ่มใหญ่ครับพี่น้องเป็นชุมชนใหญ่ คำว่าพนมรุ้งนะครับมาจากภาษาเขมรแปลว่าภูเขาใหญ่ และก็จากหลักฐานนะครับทางประวัติศาสตร์ต่างๆทำให้สันนิษฐานว่าปราสาทพนมรุ้งถูกสร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่15ถึง17เพื่อเปรียบเสมือนเป็นที่ประทับของพระศิวะนะครับเทพเจ้าสูงสุดในศาสนาฮินดูนะครับ โดยต่อมาในศตวรรษที่18นะครับพระเจ้าชัยวรมันที่7แห่งอาณาจักรขอม ได้หันมานับถือศาสนาพุทธนะครับลัทธิมหายานนะครับเทวสถานแห่งนี้ จึงได้ รับการดัดแปลงเป็นวัดมหายาน ในทางพุทธศาสนานะครับศาสนสถานแห่งนี้ได้มีการบูรณะก่อสร้างมาเรื่อยๆนะครับ มาหลายยุคหลายสมัยครับ ปราสาทแห่งนี้ยังมีสิ่งอัศจรรย์ที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวแวะเวียนมาเที่ยวอย่างบ่ขาดสายก็คือ ปรากฏการณ์นะครับดวงอาทิตย์ ส่องแสงลอดช่องประตูทั้ง15บานนะครับที่จะมีเพียง4ครั้งต่อปีเท่านั้นนะครับ คือช่วงเดือนดวงอาทิตย์ขึ้นระหว่างวันที่3ถึง5เมษายน และวันที่8ถึง10กันยายนนะครับ เช่นเดียวกันในช่วงดวงอาทิตย์ตกระหว่าง วันที่6ถึงวันที่8มีนาคม และวันที่6ถึง8ตุลาคม ของทุกปีนะครับ โดยมีความเชื่อกันว่านะครับพี่น้อง หากผู้ใดได้ชมแสง ที่ส่องผ่านช่องประตูนั้นนะครับจะมี การเสริมความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว และนอกจากนี้นะครับยังมีประเพณี ขึ้นเขาพนมรุ้งนี่ครับที่จะจัดขึ้นในเดือนเมษายนของทุกปีอีกด้วยนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับก็สามารถมาเที่ยวชมปราสาทหินพนมรุ้งได้นะครับในช่วงเวลาที่ผมแนะนำนี่นะครับ หากผู้ใดสนใจนะครับที่จะมาเที่ยวชมอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งก็สามารถมาเที่ยวได้ทุกมื้อครับและที่สำคัญหากอยากมาเบิ่งปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์ส่องแสงลอดช่องประตูทั้ง15บานนะครับก็สามารถมาตามวันเวลาที่ผมกำหนดให้พี่น้องไว้ในเบื้องต้นครับ เอาละครับวันนี้นะครับหลังจากเยี่ยมชมภายในแล้วนะครับเฮาสิเดินทางลงแล้วครับพี่น้อง เดินทางลงแล้วครับเพราะว่าทางที่ผมถ่ายเห็นนี่จะเป็นทางสูงชันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ